สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็มีรถใหม่ล่าสุดมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ New Nissan Kicks e-Power สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับ และเพื่อให้มีความสมน้ำสมเนื้อกัน ครั้งนี้ผมจึงอยากจะขอนำ All New Honda HRV eHEV ซึ่งเคยได้ทำการเปรียบเทียบกับ Toyota Corolla Cross ไปแล้ว กลับมาเปรียบเทียบกับ Nissan Kicks e-Power คันใหม่คันนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อท่านผู้ชมท่านใดต้องการที่จะซื้อรถทั้งสองคันนี้มาใช้งานในเร็วๆนี้ครับ ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับ New Nissan Kicks e-Power ซึ่งครั้งนี้ทาง Nissan ก็ได้มีการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัวรถให้น่าใช้งาน และมีอรรถประโยชน์ใช้สอยมากขึ้นกว่าเดิม ยังไม่รวมถึงเทคโนโลยีระบบการขับเคลื่อนตัวรถ e-power ซึ่งเป็นการนำเครื่องยนต์น้ำมันมาผลิตกระแสไฟฟ้าในการขับเคลื่อน ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจ และช่วยประหยัดน้ำมันได้อีกทางหนึ่งครับ ส่วน Honda HRV eHEV นั้น ก็ได้เปิดตัวและทำตลาดในประเทศมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว ซึ่งก็ถือว่ามีความสดใหม่อยู่มากๆ ดูรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัย ไม่ซ้ำใคร อีกทั้งครั้งนี้ทาง Honda ก็ยังได้ใส่ออปชั่นไฮบริดเสริมเข้ามาให้ เพื่อช่วยเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ให้ดี และนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น อีกทั้งด้วยเทคโนโลยีดังกล่าว ยังสามารถช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างมาก จึงคาดว่าก็น่าจะรักษายอดขายได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดของรถทั้งสองคันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีความน่าใช้งานสูสีกันขนาดไหน และท่านผู้ชมคิดว่าระหว่างรถ New Nissan Kicks e-Power สองพันยี่สิบสอง และ All New Honda HRV eHEV นั้น รถคันไหนกันที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานที่บ้านของท่านในเร็วๆนี้ครับ เริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆภายนอกของ Nissan Kicks นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงา ตกแต่งพร้อมขอบโครเมียม ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Signature Light พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และมีระบบ Follow Me Home ไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว และพับเก็บอัตโนมัติเมื่อล็อกรถ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Signature Light พร้อมไฟเบรก แอล อี ดี ราวหลังคาจะมีติดตั้งมาให้ และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับ ส่วนลักษณะเด่นๆภายนอกของ Honda HRV eHEV ก็จะมีดังนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงา และมีสัญลักษณ์ อาร์ เอส ไฟด้านหน้าและไฟส่องสว่างเวลากลางวันจะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ แอล อี ดี Sequential มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และมีระบบปิดไฟหน้าอัตโนมัติหลังจากดับเครื่องยนต์ อีกทั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวและพับเก็บอัตโนมัติ รวมถึงกระจกด้านข้างทางด้านซ้าย จะปรับลดอัตโนมัติเมื่อถอยหลัง ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Light Strip สีรมควัน ฝากระโปรงท้ายจะเป็นไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี พร้อมระบบปิดอัตโนมัติเมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ หลังคาจะเป็นกระจกแบบพาโนรามา สปอยเลอร์หลังจะมีติดตั้งมาให้ และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Nissan Kicks เครื่องยนต์จะเป็นเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบ แถวเรียง สิบสอง วาล์ว ทำหน้าที่ปั่นไฟเก็บเข้าสู่แบตเตอรี่ และมีแรงม้าอยู่ที่ แปดสิบสอง แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อยสิบ ถึง เก้าพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ ถึง สามพันสี่ร้อยสิบ รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ Single Speed Gear Reduction และรองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Honda hrv ehev ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ แถวเรียง สิบหก วาล์ว ไอ วี เทค ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ที่ หกพัน ถึง หกพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน รอบต่อนาที เมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว สร้างกระแสไฟฟ้ากับขับเคลื่อนล้อ จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ที่ สี่พัน ถึง แปดพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ ถึง สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที และรองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ ครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Nissan Kicks ความยาวจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ในรุ่น Autech และ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ ในรุ่น E V และ วี แอล ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร และความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ในขณะที่ Honda hrv ehev ความยาวจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ในรุ่น E และ อี แอล และ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ในรุ่น อาร์ เอส ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และมีระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร ส่วนขนาดล้ออลอยของ Nissan Kicks จะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วน Honda hrv ehev จะมีขนาด สิบเจ็ด นิ้วในรุ่น E และ อี แอล และ สิบแปด นิ้วในรุ่น อาร์ เอส และทั้งสองคันนี้จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อ พร้อมช่องระบายความร้อนครับ มาดูอุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ Nissan Kicks e-Power กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ปุ่ม Start เครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที หน้าจอสีขนาด เจ็ด นิ้ว สวิตช์ปรับเปลี่ยนรูปแบบการขับขี่ Eco Normal Sport และ อี วี ระบบการขับขี่คันเร่งแบบ e-Pedal Step ระบบเบรกมือไฟฟ้า และ Auto Brake Hold กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อน พร้อมกล้องส่องภาพจากภายนอก และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบสี่สิบ ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถของ Honda hrv ehev ก็จะมีดังนี้นะครับ ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะ One Push Ignition System หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว สวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่แบบปกติ Sport และ Eco ระบบชะลอความเร็วรถที่ก้านพวงมาลัย อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ระบบปรับอากาศช่วยกระจายความเย็นแบบหมุนวน พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ และเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ หกสิบสี่สิบ ครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Nissan Kicks e-Power กันบ้างนะครับ ว่าใช้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto และรองรับระบบ Nissan Connect รองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธและมีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี และมีลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่งครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Honda hrv ehev ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว แบบ Advanced Touch รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto และรองรับระบบ Honda Connect รองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธและสั่งการด้วยเสียง พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง และมีลำโพงทั้งหมด แปด ตัวครับ มาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยของ Nissan Kicks e-Power กันบ้างนะครับ ว่าใช้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับ และเป็นแบบ สาม จุดทุกตำแหน่ง และมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบกระจายแรงเบรก และระบบเสริมแรงเบรก ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าอัจฉริยะ ทำงานร่วมกับระบบเบรกฉุกเฉิน ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนขณะถอยหลัง ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมระบบตรวจจับและส่งสัญญาณเตือนวัตถุและบุคคลที่เคลื่อนไหวครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของ Honda hrv ehev ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยแบบ สาม จุดทุกตำแหน่ง และมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบล็อกรถอัตโนมัติ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาในขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมขณะเข้าโค้ง ระบบช่วยเพิ่มความคล่องตัวขณะขับขี่ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน และกล้องมองหลังสามารถปรับมุมมองได้ สาม ระดับครับ อีกทั้งยังมีระบบ Honda Sensing ซึ่งจะประกอบด้วย ระบบเตือนการชน พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันตามรถคันด้านหน้า ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน และระบบเตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเคลื่อนที่ครับ มาดูสีของตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Nissan Kicks e-Power จะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด สีนะครับ ได้แก่ สีน้ำเงิน Night Blue สีเทา Gun Metallic สีขาว Storm White สีดำ Black Star สีส้ม Monarch Orange สีแดง Radiant Red และสีเงิน Brilliant Silver และจะมีออปชั่นหลังคาดำสำหรับรุ่น autech ครับ ส่วนสีของตัวถังของ Honda hrv ehev จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า สีนะครับ ได้แก่ สีแดง Ignite Red Metallic สีขาวมุก Platinum White Pearl สีเทา Meteoroid Grey Metallic สีขาว Premium Sunlight White Pearl และสีดำ Crystal Black Pearl ครับ สุดท้ายมาดูในส่วนของราคานะครับ เริ่มต้นที่ Nissan Kicks e-Power จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่รุ่น E เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น V แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น วี แอล แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น autech เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ส่วน Honda hrv ehev จะมีราคาอยู่ทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ได้แก่รุ่น E เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อี แอล หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น อาร์ เอส หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับ มาดูข้อสรุปนะครับ จากข้อมูลข้างต้นทางด้านเครื่องยนต์จะสังเกตเห็นได้ว่า โดยรวม Nissan Kicks e-Power จะทำได้ดีกว่า Honda HRV e:HEV อยู่เล็กน้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังแรงม้าสูงสุดที่สูงกว่า Honda HRV e:HEV อยู่ประมาณ ห้า แรงม้า อีกทั้งยังสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ดีกว่า Honda HRV e:HEV อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร อย่างไรก็ตาม เนื่องจากค่าที่ได้นั้นมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย จึงคาดว่าสมรรถนะการขับขี่โดยรวมของทั้งสองคันนี้ ก็น่าจะไม่มีความเหลื่อมล้ำกันมากครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถของทั้งสองคันนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีความสูสีกันมากทีเดียวครับ โดยที่ Nissan Kicks e-Power จะมีความยาวที่เท่ากันกับ Honda HRV e:HEV แต่จะกว้างน้อยกว่า สามสิบ มิลลิเมตร และสูงกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร แต่เนื่องจากค่าที่ได้นั้นมีความแตกต่างกันน้อยมาก จึงคาดว่ารถทั้งสองคันนี้ก็น่าจะให้ความสะดวกสบายในการนั่งโดยสารที่พอๆกันครับ แต่เนื่องจากความสูงใต้ท้องรถของ Honda HRV e:HEV จะมีมากกว่า Nissan Kicks e-Power อยู่ประมาณ สอง เซน จึงคาดว่าก็น่าจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุใต้ท้องรถได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อยครับ เมื่อมาดูที่อุปกรณ์ภายในตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า ออปชันที่ใส่มาให้ทั้งสองคันนี้มีความใกล้เคียงกันมากทีเดียวครับ ไม่ว่าจะมีขนาดหน้าจอแสดงผล เจ็ด นิ้วที่เท่ากัน มีสวิตช์เปลี่ยนโหมดการขับขี่ที่คล้ายๆกัน มีระบบเบรกมือไฟฟ้า และออโต้เบรกโฮลที่ไม่แตกต่างกัน แต่ Nissan Kicks e-Power นั้น จะมีระบบการขับขี่คันเร่งแบบ e-Pedal Step ซึ่งจะช่วยให้เกิดความสะดวกสบายขึ้นในการเหยียบคันเร่ง หรือแม้แต่มีกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อน พร้อมกล้องส่องภาพจากภายนอก ซึ่งจะช่วยเรื่องทัศนวิสัยและความชัดเจนเป็นอย่างมากในการใช้งานครับ ส่วน Honda HRV e:HEV นั้นจะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ติดตั้งมาให้ รวมถึงมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นให้กับผู้โดยสารที่อยู่บนรถครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงของรถทั้งสองคันนี้ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีออปชันที่ใส่มาให้คล้ายๆกันหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่เท่ากัน สามารถเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto หรือพวงมาลัยสามารถควบคุมเครื่องเสียง และระบบโทรศัพท์ที่ไม่แตกต่างกัน แต่ Honda HRV e:HEV นั้น จะมีจำนวนลำโพงที่มากกว่า Nissan Kicks e-Power อยู่ สอง ตัว ซึ่งจะทำให้ภายในตัวรถมีความดังของเสียงที่มากกว่าครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยจะสังเกตเห็นได้ว่า ออปชันที่ใส่มาให้ทั้งสองคันนี้มีความคล้ายคลึงกันหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนถุงลมนิรภัย ระบบช่วยควบคุม หรือระบบช่วยเตือนต่างๆในขณะขับขี่ แต่ Nissan Kicks e-Power จะมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาติดตั้งมาให้ อีกทั้งยังมีระบบตรวจจับวัตถุที่เคลื่อนไหว ยังไม่รวมถึงระบบช่วยเตือนในขณะถอยรถ ซึ่งจะช่วยให้ลดการเกิดอุบัติเหตุได้เป็นอย่างมากครับ ในขณะที่ Honda HRV eHEV จะมี Honda Lane Watch ติดตั้งมาให้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการเปลี่ยนเลน อีกทั้งยังมีระบบเตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของ Honda Sensing อีกด้วยครับ สุดท้ายเมื่อมาพิจารณาทางด้านราคา จะสังเกตเห็นได้ว่า ราคาของ Nissan Kicks e-Power จะต่ำกว่า Honda HRV eHEV อยู่ทุกรุ่นย่อยครับ ผู้บริโภคจึงสามารถเข้าถึงและจับจองสินค้าได้ง่ายกว่า อีกทั้งยังมีรุ่นย่อยที่มากกว่าหนึ่งรุ่นย่อย จึงเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคได้จับจองสินค้าได้หลากหลายกว่าครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่า Honda HRV eHEV จะมีราคาที่สูงกว่าอยู่ทุกรุ่นย่อย แต่ก็จะได้ระบบความปลอดภัย Honda Sensing ติดตั้งมาให้ครบทุกรุ่นเช่นกัน ซึ่งถือว่าสร้างความคุ้มค่าให้กับผู้บริโภคทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมรถใหม่ทั้งสองคันนี้ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจรถที่มีดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ ออปชั่นภายในที่ครบครัน รวมถึงยังเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเป็นอย่างมาก Nissan Kicks e-Power คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆสำหรับท่านครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจรถที่นั่งสบาย ออปชั่นภายในที่จัดเต็ม รวมถึงความปลอดภัยที่ใส่มาให้อย่างคุ้มค่า Honda HRV eHEV คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวเลยครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ New Nissan Kicks e-Power สองพันยี่สิบสอง หรือ All New Honda HRV eHEV นั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่รถใหม่ทั้งสองคันนี้เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า กันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ